โอเคเอ้ยลืมปิดไฟตรง ห้องน้ำโอเค ทิ้งขยะก่อน นอนแล้วไม่ปิดประตู ปิดให้ดีกว่า นอนหลับฝันดีนะเจ้าหนูน้อยสองคน
ซึ่งเนื่องจากนักแสดงในเรื่องนี้แต่ละคนต่างก็เข้าฟิตเนสออกกำลังกายกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ตื่นแล้ว
ดังนั้นแม้จะต้องฟิตพื้นกันหลายรอบ
อืม นอนสบายดีจัง
ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใด
เช้าแล้วแต่ทำไมดูสิ โอ้โหสว่างมาก โอ้พอเปิดไฟขึ้นยิ่งสว่างเยอะเลย ดีจัง ป้าก่อนดีกว่า อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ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 อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ